วัดศรีชุมสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยจองตะกาอุโยคหบดีชาวพม่าเข้ามาทำการค้าไม้ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เมื่อครั้นที่บริษัทของชาวอังกฤษเข้ามาทำสัมปทานป่าไม้ในช่วงที่กิจการค้าไม้ในจังหวัดลำปางกำลังเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีพ่อค้าชาวพม่าจำนวนมากอพยพเข้ามาตั้งรกรากค้าขายในเมืองลำปางมีการสร้างวัด เพื่อเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและจิตใจของชุมชน และยังสะท้อนถึงอิทธิพลของศิลปะ และวัฒนธรรมพม่าที่แทรกซึมอยู่ในชุมชนชาวลำปางในยุคนั้น วิหารวัดศรีชุมอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ศิลปะการตกแต่งภายในร่วมสมัยระหว่างศิลปะล้านนาและศิลปะพม่าหลังคาเครื่องไม้ยอดแหลมแกะสลัก มีความสวยงามมากถือเป็นวัดศิลปะพม่าที่ใหญ่ที่สุด และสวยที่สุดในประเทศไทย ส่วนที่ฝาผนังเพดานและเสาไม้ต้นใหญ่ๆ ในวิหารลงรักปิดทองมีความสวยงามไม่น้อยเช่นกัน แต่น่าเสียดายได้ถูกเพลิงไม่เสียหายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คงเหลือเพียงไม้แกะสลัก ตรงซุ้มประตูเป็นลวดลายพรรณพฤกษาฉลุโปร่งเท่านั้น ปัจจุบันได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์แล้ว และนำชิ้นส่วนเครื่องประดับอาคารที่ถูกไฟไหม้ ไปจัดแสดงไว้ด้านหลังวิหาร แม้ว่าวิหารไม้สักหลังเก่า จะถูกเพลิงไม่ไปแต่บรรยากาศทางศิลปะ และจิตวิญญาณของวัดยังคงอยู่วัดศรีชุมยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยว และผู้ศรัทธานิยมเดินทางมาเยี่ยมชมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของยุคการค้าไม้ที่รุ่งเรืองในลำปาง ใครที่มาเที่ยวลำปางไม่ควรพลาดแวะชมวัดแห่งนี้ เพื่อสัมผัสเสน่ห์ของศิลปะพม่า และเรียนรู้เรื่องราวของยุคการค้าไม้ที่เคยเฟื่องฟูในภาคเหนือของไทย